ล่าสุดไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วเพื่อนป้ายยากูรูยาหม่องค่ะ ชื่อ K Aging Pro Day Cream อันนี้มี SPF ด้วยนะคะ SPF 38 PA 4บวกเป็นสูตรที่เคลมว่าบำรุงผิวย้อนวัยด้วยนวัตกรรมที่ชื่อว่า Reverse Activator เขาเป็น Natural 100%ของคุณเป็นการรวมกันของ 2 สารสกัด มีตัว Moss Nutec กับ Crocus Bulb Extract นะคะ มาดูที่ตัว Moss Nutec ก่อน จุดเด่นเลยก็คือได้รับรางวัล 4 นวัตกรรม เป็นนวัตกรรมระดับโลกนะ ซึ่ง Moss Nutec เนี่ยก็เกิดจากการ blend Active 2 ตัวที่มันทำงานร่วมกันอีกทีนะคะคุณ ก็คือตัว Isomalt กับ Phytol เป็นตัวมาช่วยลดริ้วรอยนะคะ ซึ่งเขาทำวิจัยแล้วว่าลดริ้วรอยได้ใน 28 วัน พบว่าผิวของอาสาสมัครในฝั่งที่ทาเนี่ยดีขึ้นนะคะ ผิวชุ่มชื้นขึ้น อัตราการสูญเสียน้ำก็ลดลง สีผิวก็ดูสม่ำเสมอขึ้น อีกตัวก็คือตัว Crocus Bulb Extract นะคะ อันนี้ได้มาจากสารสกัดของหน่อดอกโคคัส เคลมว่าช่วยให้ผิวกระชับยืดหยุ่นโดยการมากระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินใต้ผิวเนี่ยแหละค่ะ พวกริ้วรอยหรือว่ารอยตีนกาที่เป็นรอยตื้นๆนะก็ดูจางลง นอกจากนี้ยังมีสารเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ สารที่ช่วยปลอบประโลมผิวอีกหลายตัวเลย คุณจะเห็นว่าเขามีตัว SPF ด้วยใช่ไหม SPF 38 แล้วก็ PA 4บวก เพราะฉะนั้นเขาใส่ UV filter มาด้วยหลายตัวค่ะ ก็เป็นความสามารถในการป้องกันรังสีได้ทุกชนิดเลยนะคะ UV UVA UVA1 A2 UVB Heflight เป็นสูตรที่ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มี mineral oil นะสำหรับคนที่กังวลใจจากสารเหล่านี้ยาใช่ไหมมันก็มาลองใช้แหละทุกเช้านะคะ ก็ดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ เส้นรอยริ้วเล็กๆอะค่ะ อย่างเช่นรอยที่แสดงสีหน้านะ หรือริ้วๆที่เกิดจากการที่ผิวขาดความชุ่มชื้นเนี่ยมองว่ามันลดลง เขามีตัว night treatment ด้วยคุณ night treatment ก็จะเป็นคาดสีน้ำเงินนะคะ ส่วนผสมที่ชูโรงจะเป็นส่วนผสมที่ชื่อว่า Ice Wine Lip Up เป็นสารสกัดที่ได้จากองุ่นแช่แข็งตามธรรมชาติ เน้นมาช่วยลดริ้วรอย แล้วก็จะมีตัว Age Pro Peptide อะค่ะ อันนี้สรรพคุณจะเป็นลักษณะ Botox like ออกฤทธิ์ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อคล้ายๆกับโบท็อกเพราะฉะนั้นพวกริ้วรอยที่เกิดจากการหดเกร็งต่างๆนะคะของใบหน้าเนี่ยก็จะช่วยได้ พอเราใช้บ่อยๆนะคะมันก็จะลดโอกาสการเกิดริ้วรอยใหม่ด้วย คือส่วนตัวหมองแนะนำมาใช้คู่กันไปเลยนะคะ ตัว night ก็ใช้กลางคืนตัว day ก็มาใช้ตอนเช้านะ อันนี้มั่นใจได้ว่าคนที่หน้าแหกแพ้แดงคันจากการใช้เรตินอลมาเนี่ยใช้ได้แน่นอน